สงครามจะเกิดขึ้นกับอิหร่าน จะเกิดขึ้นกับรัสเซียเกิดขึ้นเป็นเครื่องมือที่ทำให้เกิดการปลดหนี้เกิดขึ้นของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นั่นเอง หลักการเดียวกันนะครับมันส่งผลทำให้ประเทศที่ถือทองอยู่แล้วเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหภาพยุโรปรวมทั้งรัสเซีย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับตอนนี้ เรื่องของการตื่นทองฮะกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับการเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านยังคงไม่ได้ข้อยุติและการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็เช่นกัน
ผู้นำยูเครนเผยสหรัฐต้องการให้สงครามจบภายในเดือนมิถุนายนโวโลดีเมียร์ เซเลนสกี้เผยว่าสหรัฐต้องการให้สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียจบลงภายในเดือนมิถุนายนโดยมีการเชิญทีมเจรจาของสองฝ่ายไปหารือกันที่สหรัฐด้วยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 นายโวโลดีเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนกล่าวว่าสหรัฐต้องการให้สงครามกับรัสเซียยุติลงภายในเดือนมิถุนายนพร้อมเสริมว่าทั้งสองฝ่ายได้รับเชิญให้ไปเจรจาที่สหรัฐในสัปดาห์หน้าอเมริกาเสนอเป็นครั้งแรกให้ทีมเจรจาทั้งสองฝ่ายคือยูเครนและรัสเซียมาพบกันที่สหรัฐอเมริกาซึ่งน่าจะเป็นที่ไมอามีในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าเรายืนยันการเข้าร่วมของเราแล้วเซเลนสกี้บอกกับผู้สื่อข่าวฝ่ายสหรัฐกับรัสเซียยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นใดๆต่อคำพูดของนายเซเลนสกี้ขณะที่กองทัพมอสโกยังคงโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เกิดไฟดับเป็นวงกว้างท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวจัดทั้งนี้เจ้าหน้าที่ของยูเครนรัสเซียและสหรัฐเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมไตรภาคีรอบ2ที่กรุงอาบูดาบีเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยไม่มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญใดๆเซเลนสกี้เล่าเกี่ยวกับการประชุมดังกล่าวให้ผู้สื่อข่าวฟังในวันเสาร์ว่าประเด็นยากลำบากหลายอย่างยังคงเป็นเรื่องยากเหมือนเดิมรวมถึงการยอมเสียสละดินแดนที่ยูเครนกำลังถูกกดดันให้ทำผู้นำยูเครนกล่าวว่าทั้งสองฝ่ายได้หารือกันเป็นครั้งแรกถึงความเป็นไปได้ในการประชุม3ฝ่ายระหว่างผู้นำไม่ใช่เพียงแค่ตัวแทนเหมือนที่ผ่านมาแต่เตือนด้วยว่าจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่ององค์ประกอบต่างๆสำหรับเรื่องนี้เมื่อถูกถามว่ามีการกำหนดกรอบเวลาสำหรับข้อตกลงหรือไม่เซเลนสกี้ตอบว่าฝ่ายอเมริกันบอกว่าพวกเขาต้องการทำทุกอย่างให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายน
ม็อบมิลานปะทะเดือดตำรวจลอบวางระเบิดรางรถไฟ ขณะอิตาลีจัดโอลิมปิกฤดูหนาวเกิดเหตุรุนแรงในเมืองเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูหนาว มิลานคอร์ตินา 2026 หลังกลุ่มผู้ประท้วงปะทะตำรวจชุดควบคุมฝูงชนกลางเมืองมิลาน ขณะที่เครือข่ายรถไฟทางตอนเหนือถูกก่อวินาศกรรมและพบระเบิดแสวงเครื่อง ส่งผลให้การเดินทางหยุดชะงักครั้งใหญ่สถานการณ์ในเมืองมิลานประเทศอิตาลี ทวีความตึงเครียดในวันแรกของการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา 7 กุมภาพันธ์ โดยตำรวจต้องตัดสินใจใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าสลายกลุ่มผู้ประท้วงประมาณ 100 คน ที่แยกตัวออกมาจากขบวนประท้วงหลักเพื่อขว้างปาประทัด ระเบิดควัน และขวดน้ำใส่เจ้าหน้าที่เหตุปะทะครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกลุ่มผู้ประท้วงราว 10,000 คน ที่ออกมาเดินขบวนคัดค้านการจัดงานโอลิมปิก โดยให้เหตุผลเรื่องค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นและปัญหาสิ่งแวดล้อม กลุ่มนักกิจกรรมระบุว่าโมเดลการพัฒนาเมืองมิลานในปัจจุบันทำให้ค่าเช่าบ้านพุ่งสูงจนประชาชนแบกรับไม่ไหว และความเหลื่อมล้ำทางสังคมทวีความรุนแรงขึ้น สเตฟานโน นูตินี วัย 71 ปี หนึ่งในผู้ประท้วงกล่าวว่า โอลิมปิกครั้งนี้ไม่ยั่งยืน ทั้งในแง่เศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม โดยชี้ว่าโครงการโครงสร้างพื้นฐานสร้างภาระหนักให้กับชุมชนบนภูเขา แม้คณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC จะยืนยันว่าเน้นใช้สนามที่มีอยู่เดิมเพื่อความยั่งยืนก็ตามเหตุการณ์ในมิลานครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้ถูกควบคุมตัว 6 ราย ขณะที่ความปลอดภัยในกรุงโรมและเมืองการเงินอย่างมิลานถูกยกระดับสูงสุด หลังมีการปะทะรุนแรงในเมืองตูรินเมื่อสัปดาห์ก่อนจนมีตำรวจบาดเจ็บกว่า 100 นายในวันเดียวกัน ทางการอิตาลีรายงานการก่อเหตุวินาศกรรมร้ายแรง ต่อโครงข่ายรถไฟทางตอนเหนือของประเทศถึง 3 จุดใหญ่ ซึ่งส่งผลให้ขบวนรถไฟล่าช้ากว่า 2 ชั่วโมงครึ่ง กระทบต่อการเดินทางของแฟนกีฬาและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
สำนึกผิดทันไหม นายกลิทัวเนียยอมรับพลาดใหญ่หลวง ดันไปเลือกข้างไต้หวันแทนจีนอิงกา รูกินิเน นายกรัฐมนตรีลิทัวเนีย ยอมรับว่าการอนุญาตให้ไต้หวันเปิดสำนักงานผู้แทนในกรุงวิลนีอัสคือความผิดพลาดใหญ่หลวงจีน ปรับลดความสัมพันธ์ทางการทูตกับลิทัวเนีย ตามหลังการจัดตั้งสถานทูตไต้หวันโดยพฤตินัยในปี 2021 ปักกิ่งมองการตัดสินใจดังกล่าวว่าเป็นการละเมิดหลักการจีนเดียวอย่างร้ายแรง กรอบการทูตที่ได้รับรองจากนานาชาติ ซึ่งรับรองไต้หวันในฐานะดินแดนของจีนลิทัวเนียกระโดดตัดหน้าขบวนรถไฟและถูกชนตาย รูกินิเนกล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนท้องถิ่น พร้อมบอกต่อว่าบรรดาประเทศยุโรปอื่นๆหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์อันมึนตึงกับปักกิ่งด้วยการประสานงานความร่วมมือกับจีนและใช้ชื่อสำนักงานผู้แทนไทเปแทนคำว่าไต้หวัน รูกินิเนเปิดเผยว่าเวลานี้ลิทัวเนียได้เริ่มย่างก้าวเล็กๆสำหรับการมุ่งหน้าสานสัมพันธ์อันปกติกับจีน ซึ่งเป็นภารกิจที่หนักหนาสาหัสมากๆ หลังจากถูกตัดความสัมพันธ์โดยสิ้นเชิง ลิทัวเนียจะจำเป็นต้องสร้างสมดุลมีความสัมพันธ์กับจีน กับความสัมพันธ์กับ EU และสหรัฐ เธอกล่าวความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนกับลิทัวเนีย ตึงเครียดมานานหลายปี โดยที่คณะผู้แทนทูตจีนชุดสุดท้ายเดินทางออกจากประเทศแห่งนี้ในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วหลินเจียน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวระหว่างแถลงข่าวในวันศุกร์ 6 กุมภาพันธ์ บอกว่าจีนเปิดกว้างสำหรับการพูดคุย เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูต
CEO Washington Post ประกาศลาออกหลังปลดพนักงานครั้งใหญ่ สหภาพจี้ถึงเวลาต้องเปลี่ยน วิล ลูอิส CEO และผู้จัดพิมพ์หนังสือพิมพ์ Washington Post ประกาศลาออกจากตำแหน่ง หลังสร้างความขัดแย้งในองค์กรมาอย่างยาวนาน ล่าสุดเพิ่งสั่งปลดพนักงานออกถึง 1 ใน 3 หรือราว 300 คน ขณะที่สหภาพแรงงานจี้เจฟ เบซอส ยกเลิกคำสั่งปลดคนทันที หรือไม่ก็ขายกิจการให้ผู้ที่พร้อมลงทุนจริง วิล ลูอิส ผู้อำนวยการจัดพิมพ์และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือ CEO หนังสือพิมพ์ Washington Post ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งแล้ว โดยการตัดสินใจครั้งนี้มีขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่เขาเพิ่งสั่งเลิกจ้างพนักงานครั้งใหญ่ทั่วทั้งองค์กร ลุยอิส ซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารระดับสูงจากดาวโจนส์และ Wall Street Journal เข้ารับตำแหน่งที่ Washington Post ในปี 2023 ท่ามกลางภาวะขาดทุนอย่างหนักของหนังสือพิมพ์ โดยเขาได้กล่าวในข้อความอำลาพนักงานว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมจำเป็นต้องตัดสินใจในเรื่องที่ยากลำบาก เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้องค์กร สามารถนำเสนอข่าวคุณภาพที่เป็นกลางต่อผู้อ่านต่อไปได้ อย่างไรก็ตามการบริหารของลุยอิสถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะเหตุการณ์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งมีการสั่งปลดพนักงานออกถึง 1 ใน 3 ของทั้งหมด คิดเป็นนักข่าวจำนวน 300 คนจาก 800 คน ครอบคลุมทุกแผนก จนอดีตบรรณาธิการบริหารอย่างมาร์ตี้บารอน ถึงกับระบุว่า นี่คือวันมืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ของหนังสือพิมพ์ อิหร่านขู่ถล่มฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลาง หากวอชิงตันเปิดฉากโจมตี รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเตือนว่า จะโจมตีฐานทัพของสหรัฐที่ตั้งอยู่ในตะวันออกกลาง หากวอชิงตันเปิดฉากโจมตีประเทศของพวกเขา เมื่อวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 นายอับบาส อารักชี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านเตือนว่า อิหร่านจะโจมตีฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลาง หากถูกโจมตีโดยกองกำลังสหรัฐที่ระดมพลอยู่ในภูมิภาคนี้ พร้อมทั้งยืนยันว่า สิ่งนี้ไม่ควรถูกมองว่าเป็นการโจมตีประเทศที่ให้ตั้งฐานทัพเหล่านั้น การโจมตีดินแดนของอเมริกาคงเป็นไปไม่ได้ แต่เราจะโจมตีฐานทัพของพวกเขาในภูมิภาคนี้ นายอารักชีกล่าว เราจะไม่โจมตีประเทศเพื่อนบ้าน แต่เราจะโจมตีฐานทัพสหรัฐที่ตั้งอยู่ในประเทศเหล่านั้น มันมีความแตกต่างกันมากระหว่างสองสิ่งนี้ คำพูดของนายอารักชีที่ให้การสัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์อัลจาซีราของกาตาร์เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวัน หลังจากเตหะรานและวอชิงตัน ให้คำมั่นจะเจรจานิวเคลียร์ทางอ้อมต่อไป หลังทั้งสองฝ่ายระบุว่าการหารือที่ประเทศโอมานเมื่อวันศุกร์เป็นไปในเชิงบวก แม้ว่าอารักชีกล่าวว่ายังไม่ได้กำหนดวันสำหรับการเจรจารอบต่อไป แต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกล่าวว่า การเจรจาอาจเกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า เราและวอชิงตันเชื่อว่าควรจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ อารักชีกล่าว
สเปนเผชิญสภาพอากาศรุนแรง ฝนตกหนัก พายุพัดถล่ม กองกำลังอาสาสมัครพลเรือนของสเปน ได้เข้าเทคอนกรีตเสริมความมั่นคงของอ่างเก็บน้ำ และเฝ้าระวังถนน แม่น้ำ หลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เนื่องจากพายุมาตาพัดถล่มในพื้นที่ นับเป็นพายุลูกที่สองที่พัดถล่มซ้ำในบริเวณเดิม ที่เคยได้รับผลกระทบจากพายุเลโอนาโดมาก่อนหน้านี้ ขณะนี้ประชาชนในแคว้นอันดาลูเซียทางตอนใต้ และอยู่ในคาบสมุทรไอบีเรียของสเปน ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนแล้วมากกว่า 11,000 คน อันเป็นผลกระทบจากปรากฏการณ์ขบวนพายุ หรือแนวปะทะอากาศที่พัดถล่มต่อเนื่องทำให้เกิดฝนตกหนัก และลมพัดกระโชกแรงในโปรตุเกสและสเปนตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้สำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติ ประกาศเตือนว่าพายุมาตา พัดเข้าสู่คาบสมุทรไอบีเรียทำให้ปริมาณฝนตกหนักสะสมมากขึ้น นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สั่งอพยพด่วนในเขตชุมชนหลายแห่งที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำกวาดากีบี ในจังหวัดกอร์โดบาเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา เนื่องจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเสี่ยงเป็นอันตราย อย่างไรก็ตามควนมานูเอล โมเรโน ผู้นำแคว้นอันดาลูเซียในคาบสมุทรไอบีเรียของสเปน ออกมาเตือนด้วยว่าอาจเกิดปัญหาร้ายแรงขึ้น ถ้าภูมิภาคที่บอบช้ำจากฝนตกหนักแห่งนี้ ต้องเผชิญกับสภาพอากาศรุนแรงซ้ำเติม จากอิทธิพลพายุมาตาในวันเสาร์ 7 กุมภาพันธ์นี้ ตามวันเวลาท้องถิ่น หลังจากที่พายุลูกก่อนหน้านี้ เลโอนาโด ได้พัดถล่มพื้นที่จนได้รับความเสียหายอย่างกว้างขวางมาแล้วโดยขณะนี้เขื่อนเก็บน้ำต่างๆ มีความจุเต็มพิกัด 100% แล้ว และผืนดินจะไม่สามารถดูดซับน้ำได้อีกต่อไป ขณะที่ระบบการผลิตรวมถึงภาคการเกษตรและการประมง จะได้รับความเสียหายคิดเป็นมูลค่าหลายล้านยูโร หลังจากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ส่อแววสะดุด อิหร่านเชื่อสหรัฐไม่จริงจังเจรจา จำฝังใจเคยโดนโจมตีระหว่างพูดคุยอับบาส อาราชี รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านในวันอาทิตย์ 8 กุมภาพันธ์ ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่ประเทศของเขาจะยอมสละยูเรเนียมแปรรูปในการเจรจากับวอชิงตัน และแสดงความไม่ไว้เนื้อเชื้อใจสหรัฐ หลังเคยถูกเปิดฉากโจมตีระหว่างการพูดคุย พร้อมยืนยันจะไม่ยอมถูกขู่เข็นจากคำขู่ทำศึกสงครามใดๆ กับสหรัฐอาราชี บอกกับเวทีสัมมนาหนึ่งในเตหะราน ว่าอิหร่านแทบไม่ไว้วางใจวอชิงตัน และกระทั่งคลางแคลงใจว่าฝ่ายสหรัฐจริงจังเกี่ยวกับการกลับการเจรจารอบใหม่ หรือไม่ทำไมเราต้องยืนกรานมากมายเหลือเกินเกี่ยวกับการเสริมสมรรถนะและปฏิเสธและทิ้งมัน แม้ถ้าหากมีการบีบบังคับทำสงครามกับเรา เพราะว่าไม่มีใครมีสิทธิ์บงการการกระทำของเรา อาราชีกล่าว การประจำการทหารในภูมิภาคไม่ทำให้เราหวาดกลัว อ้างถึงกรณีสหรัฐเสริมกำลังทหาร ในนั้นรวมถึงเรือบรรทุกเครื่องบิน USS อับราฮัม ลินคอล์นในทะเลอาหรับ สหรัฐและอิหร่าน กลับมาเปิดเจรจากันในโอมานในวันศุกร์ 6 กุมภาพันธ์ หลังจากการพูดคุยกันระหว่างสองชาติก่อนหน้านี้ถูกระงับไป สืบเนื่องจากสงคราม 12 วัน ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ในเดือนมิถุนายน 2025 ซึ่งลงเอยด้วยการที่อเมริกาเข้ามาร่วมโจมตีที่ตั้งทางนิวเคลียร์ของอิหร่านหลายแห่งอิหร่านกำลังหาทางยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่สหรัฐกำหนดเล่นงานพวกเขา และกับสิ่งที่อาราชีเรียกว่าเป็นมาตรการเสริมสร้างความเชื่อมั่น ในเรื่องเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ พวกเขากลัวระเบิดปรมาณูของเรา แม้เราไม่ได้สอหาระเบิดปรมาณู แต่ระเบิดปรมาณูของเราคืออำนาจที่ช่วยปฏิเสธพวกมหาอำนาจทั้งหลาย อาราชีระบุ
ตอนนี้ถึงบอกว่าคนตื่นทองกำลังเกิดขึ้นเพราะจับตามองการเจรจาระหว่างอิหร่าน กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเจรจากัน2รอบไม่ประสบความสำเร็จสหรัฐอเมริกาก็มีการคว่ำบาตร ประเทศไหนนะครับไปซื้อ น้ำมันจากอิหร่านนะฮะก็จะเป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกาใครไปซื้อสินค้าค้าขายกับอิหร่านก็จะขึ้นภาษีถึง 25% นี่คือสิ่งที่สหรัฐทำแบบเปิดเผยในช่วงเวลานี้ขณะเดียวกันในอิหร่านก็มีการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้น นะครับในอิหร่านอย่างน้อย3จุดพยายามสังหาร ผู้บัญชาการกองทัพเรือแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับในขณะที่ก็มีกระแสข่าว IO เกิดขึ้นมากมายในขณะที่มีความพยายามสกัดจีนสกัดรัสเซีย โดยมีการลอบสังหาร นะครับเบอร์2รองจากวลาดิเมียร์ปูติน นะครับในกรณีการเจรจาระหว่างรัสเซียกับ ทางฝั่งของยูเครนการลอบสังหารครั้งนี้ส่งผลทำให้ นะครับ มี ผู้รับบาดเจ็บสาหัส คือเป็นระดับผู้บัญชาการนะได้รับบาดเจ็บสาหัสเบอร์2รองจากปูติน นะครับขณะเดียวกัน ที่ ปากีสถานก็มีการก่อวินาศกรรมภายในมัสยิดมีคนเสียชีวิตไปอย่างน้อย32ราย นะครับในขณะที่อิสราเอลก็ทำการโจมตี นะครับในฉนวนกาซา เล่นงานกลุ่มฮามาสมีคนเสียชีวิตไปอีก32รายเช่นกันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ซัดกันหนักๆมีการจับกลุ่มลูกชายกาดาฟี นะครับแล้วก็มีการจับกลุ่มแกนนำในลิเบีย บีบบังคับอิหร่านในทุกทาง สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้น่าสนใจมากนะครับผมใช้คำว่าตื่นทองนะครับสาเหตุที่คนตื่นทองเพราะคิดว่าราคาทองคำมันจะพุ่งสูงขึ้นแล้วจะไปยังไงต่อ มีคนเคยประเมินว่าราคาทองคำจะไม่มีค่า นะเพราะจีนสามารถที่จะค้นพบ นะการผลิต ทองคำในรูปแบบใหม่ นะครับในการผลิตทองคำในรูปแบบใหม่ก็จะเป็นลักษณะของ การสร้างขึ้นมา ซึ่งปรากฏว่าไปไปมาก็เป็นทองปลอมมาถูกจับ นะครับ สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังเข้าสู่สภาวะเป็นหนี้โดยเฉพาะช่วงโควิด -19 เนี่ยนะครับ พิมพ์แบงก์โดยไม่มีทองมาค้ำประกัน นะครับ กลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาน่าสนใจฮะเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ นะครับสงครามทางการค้าเขาไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้นำหลักคิดของประธานาธิบดีรูสเวลต์กลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนั้นราคาทองคำเนี่ยซึ่งมีประมาณ 8,000 ตัน ในคลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาบรรจดบันทึกไว้ราคาเพียง 42 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเท่านั้น ในปีคริสตศักราช 1973 นะครับซึ่งก็มีค่าประมาณ 1.1 ล้าน เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกา คุณส่วนลองคิดดูเนี่ย ตอนนั้น ราคาทองคำ 42 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาและวันนี้ยังคงจดบันทึกอยู่ แต่ ตอนนี้ราคาทองคำพุ่งมากกว่า 5,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อออนซ์นะครับ นั่นหมายความว่าคลังมันวางอยู่ที่ทองวางที่เดิมอะ แต่มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่ไงกลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาในการปลดหนี้ไง โดยไม่ต้องทำอะไรมาก หาวิธีปั่นทองโดยใช้สงครามเศรษฐกิจกดดันพูดใช้วาทกรรมปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ IO ให้ราคาทองคำสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น หนี้ที่สหรัฐมีค่อยๆหายไปหายไปเพราะราคาทองคำสูงขึ้นนั่นหมายความว่าทองจึงเป็นสินทรัพย์มั่นคง นะครับพอจะเกิดสงครามปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคือ นะฮะ สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ้น ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์นะครับ ร่วงกันเลยในด้านเลย เตรียมเข้ามาไหนเตรียมมุ่งเข้าหาทอง ทางเทคนิคถ้าไม่มีเหตุการณ์ปรากฏการณ์สำคัญนะครับราคาทองคำก็จะพุ่งสูงขึ้นพุ่งสูงขึ้น แต่นะครับถ้าสงครามไม่เกิด นะครับ ทองก็จะขึ้นแต่ขึ้นไปตามธรรมชาติ เพราะอะไรก็นี่ไง หนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกาไง นะฮะถ้าทองขึ้นเท่าไหร่สหรัฐก็เป็นหนี้น้อยลงน้อยลงหรือไม่เป็นหนี้แล้วมีกำไรด้วยซ้ำไป ราคาทองคำร่วงลงมาพรวดแบบนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือคนเล่นฟิวเจอร์ นะฮะ เจ๊งกันเป็นแถวคนที่ได้ประโยชน์เจ้ามือคือใครคือสหรัฐอเมริกา นะฮะ ก็เรียบร้อยเหรียญจีนใครจะแทงขึ้นแทงบนคิดว่ามันจะขึ้นดันไปลงคิดว่าจะลงไปขึ้นมันลูดปูดมันจบเลยเจ๊งเลย นั่นคือเจ้ามือกินเรียบ แต่ใครเล่น Gold Spot นะครับ มันจะไม่เล่นเป็นศูนย์ ไม่ถึงขั้นมันจะไม่มีคำว่าพอร์ตแตก เพราะถ้าพอร์ตแตกสหรัฐอเมริกาแตกไปด้วยฮะ เห็นไหมสหรัฐอเมริกาต้องแตกไปด้วย นั่นหมายความว่าเจ้ามือ <coughs> จะไม่เล่นเกมนี้ เจ้ามือจะต้องเล่นเกมสำคัญคือ รูดให้ต่ำแล้ว ลากกินเก็บจากนั้นก็เจ้ามือก็ต้องทำให้ราคาทองคำสูงขึ้น เพราะจะเป็นการปลดหนี้นั่นเองส่วน สงครามจะเกิดขึ้นกับอิหร่าน จะเกิดขึ้นกับรัสเซียเกิดขึ้นเป็นเครื่องมือที่ทำให้เกิดการปลดหนี้เกิดขึ้นของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นั่นเอง หลักการเดียวกันนะครับมันส่งผลทำให้ประเทศที่ถือทองอยู่แล้วเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหภาพยุโรปรวมทั้งรัสเซียซึ่งตอนนี้ทองที่รัสเซียถืออยู่เนี่ยตอนนี้นะครับ ปรากฏว่าก็มีมูลค่าพุ่งสูงขึ้น นะครับมีมูลค่าพุ่งสูงขึ้นกว่า 4 แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกา โดยไม่ต้องไปง้อ ทรัพย์สิน ที่ตะวันตกเนี่ยทำการอายัดไปเห็นไหมฮะมันเป็นผลพลอยได้โดยอัตโนมัตินะเพราะสหรัฐอเมริกาจะไปขึ้นของตัวเองก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นทั้งหมดเลย นะครับทำให้หนี้สินเขาเนี่ยลดลงลดลงลดลงโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงสร้างสถานการณ์ให้ทองราคาพุ่งสูงขึ้น นะครับเขาก็จะปลดหนี้ โดยไม่ต้องบริหารอะไรให้มันวุ่นวายนะครับโดยใช้เครื่องมือปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องมือในการสร้างสถานการณ์ให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นนั่นหมายความว่า ใครเล่น Gold Spot ยังไงราคาทองคำก็พุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ